ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็เบรกสุดท้ายนะฮะเบรกช่วงที่สี่นะครับก็เดี๋ยวมาทักทาย
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันหน่อยนะครับ
ค่ะ
นะครับคุณพี่คนนี้ท่านแรกเลยนะที่จะดูรายการมีรางวัล
ก็ไม่ว่าจะเป็น ค่ะ
พระใหม่นะครับพระแท้ไม่มีหลอกลวง
ค่ะ อืมค่ะแต่ไม่ยอมลงชื่อนะ
นะครับผม
ใครเอ่ย <chuckles> ค่ะ
ครับผม นะฮะขอบคุณมากนะครับ
นะคะ ค่ะ หรือว่าจะเป็นพี่ชันลำปางนะคะ คุณพี่วีรัตนา
ครับผม
นะคะพี่นครบอกว่าเช่าเก็บทุกรุ่น
ครับ
นะ แล้วก็คุณพี่ธนสารนะคะ พี่สอนร้อยเอ็ด
ครับ
คุณพี่ยุพินนะคะ พี่วินัยกำแพงเพชร อ่า เอ่อ พระอาจารย์อำนวยโคราช
ครับพี่ดาวสป
ค่ะ ใช่ แล้วก็พี่ปัญญาหนองจอกนะคะ จังหวัดพะเยา แล้วก็มีคุณพี่นพสป
ครับผม
พี่สังวานนะคะ พี่ขจรลพบุรี แล้วก็คุณพี่ชำนาญค่ะแล้วก็อีกหลายๆท่านมีพี่ทอสัตหีบนะคะ
ครับผมฮะ ครับผม
มีอีกหลายๆท่านที่หว่าจดอาจจะจดไม่ทันเนาะ เพราะว่าเราพูดไปด้วยแล้วก็ต้องทักทายคุณผู้ชมไปด้วย
ครับ ใช่ครับวันนี้พี่นิพนธ์โทรมาหาผมผมไม่ได้รับต้องขออภัยในขออภัยผ่านรายการเลย
นะ อืม อ่ะแล้วก็ลืมโทรกลับใช่ไหมคะ
นะฮะ ลืมลืมโทรกลับนะฮะมาดูลืมโทรศัพท์ไว้ในรถฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับพี่นิพนธ์โทรมานะฮะเดี๋ยวไงผมโทรกลับพรุ่งนี้แล้วกันพี่
ค่ะ อ่ะ มันจะดึกไปแล้วเนาะ
นะครับ ดึกไปแล้วดึกแล้วนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าพี่ พี่นิพนธ์นี่ชมทุกวันเหมือนกัน
ครับนะฮะนะครับก็เป็นแฟนรายการเก่าแก่น่ารักนะฮะพี่นิพนธ์นี่เป็นแฟนรายการน่ารักทุกท่านนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับผม
นะคะ ก็เอ่อเราติดค้างคุณผู้ชมเรื่องภาพของหลวงพ่อคูณนะคะที่บอกว่าเนื้อว่านนะคะ
ครับผม
ที่ชุดละ สองร้อย
ครับผม
ก็คือว่าหลวงพ่อคูณนะคะ ท่านเมตตา เรียกได้ว่าอุดสีผึ้ง
ครับ
ให้ที่เรียกได้เขาจะมีเหมือนกับเป็นเป็นรูเจาะไว้ใช่ไหมคะพี่กบนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านเมตตาอุดสีผึ้งแล้วก็
ครับ
ทำพิธีให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าวัตถุมงคลอยู่ที่วัดนะคะ แล้วก็หลวงพ่อท่านเนี่ยบริกรรมคาถาหรือว่าทำพิธีแทบจะเกือบทุกวันเลย
อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวทุกวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่วันช่วงอีกหนึ่งวันนะฮะที่พระอาจารย์เลขาท่านบอกว่าหลวงพ่อนั่งตั้งแต่แปดโมงเช้า
ค่ะ
ท่านนั่งนิ่งไปเลยนะ
ค่ะ
อาจารย์พระอาจารย์ตู้ท่านบอกว่านั่งนิ่งถึงเพลกว่า
อืม
นิ่งไปเลยนะฮะ
ค่ะ
นั่งแบบท่านี้นิ่งไปเลยนะครับไม่ได้นั่งหลับนะครับท่านนั่งเข้าฌานยาวไปเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะฮะตั้งแต่แปดโมง
อืม ค่ะ
นะครับผม
อ๋อ ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้คือยี่หว่าสังเกตเวลาหลวงพ่อคูณท่านประกอบพิธีเนี่ย ท่านจะ
ครับ
ตั้งใจเพราะว่าอยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ที่ได้รับวัตถุมงคลของท่านไปเนี่ยเกิด
ครับ
เกิดประโยชน์ เกิดเอ่อเขาเรียกว่าไปขอพรเนี่ยจะได้สำเร็จสำฤทธิ์ผลกัน
ใช่ครับ ครับผมเขาเรียกจิตอธิษฐานของพระสงฆ์นั้นๆที่ได้อธิษฐานจิตและจิตของท่านที่เข้าไปผูกอยู่กับพระที่ท่านได้ปลุกเสกอธิษฐานเนี่ยถือว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็น เขาเรียกความเข้มขลังนะฮะเป็นมงคลยิ่ง
อืม ค่ะ
นะฮะหลวงพ่อท่านอุดทุกองค์
ค่ะ
นะฮะท่านก็นั่งของท่านอุด
สีผึ้ง
สีพึ่งนะฮะแล้วอธิษฐานจิตอุดไปก็บริกรรมคาถาไปอุดไปก็บริกรรมคาถาไปนะ
ค่ะ อืม แล้วสีผึ้งนี่เป็นสีผึ้งเก็บเก่าด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ก็ตั้งแต่โอ้งานปีก่อนมั้งที่ที่หวาเห็นนะคะ
ครับ
แต่ว่าท่านเก็บไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับผม
นะคะแล้วก็ได้ประกอบพิธีกรรมเนี่ยหลายวาระมาก นำมาอุดในขุนแผนรุ่นนี้ด้วย โอ้โห ถือว่าเป็นสิริมงคลมาก
ครับผมนะถือว่าเป็นมหาเสน่ห์เลยนะฮะท่านก็ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกผมว่าเกินเก้าตะวันเก้าราตรีแล้วแต่คือเก้าตะวันเก้าราตรีเนี่ยหลวงพ่อท่านทั้งตั้งเอาไว้เป็นอ่าหรือว่าจะเสกเสกแบบเป็นวาระเก้าตะวันเก้าราตรีแต่ที่เหลือเนี่ยคือ
ค่ะ น่าจะเกินแล้วล่ะ <chuckles> อืมคือตั้งใจว่าต้องเป็น ค่ะผลพลอยได้
ก็ผลพลอยได้ท่านก็เสกไปเรื่อยๆนะฮะ
นะ ค่ะ
นะครับผมอันนี้ถือว่ากล่องสวยงามนะแล้วก็พระเป็นหลวงพี่หลวงอาหลวงน้าหลวงลุงร่วมกันใส่กล่องใส่นะฮะ
อืมค่ะ
น่ารักทุกรูปนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระในวัดเนี่ยคือทำงานหมด
ค่ะ
นะฮะถือว่าน่ารักหมดทุกรูปเนี่ยฮะจะใส่กล่องเองอะไรพระทั้งหมดนะฮะก็วัตถุประสงค์เนี่ยก็มาร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ค่ะ ทีนี้พูดถึงหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะ ก็วันที่ หก เมษายนนะคะ ที่เราเรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมงานที่วัดนะคะ
ครับ
เพราะว่าจะมีงานสำคัญ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือพระอสีติมหาสาวกด้วยนะคะซึ่ง
ครับผม
เอ่อ เรียกได้ว่าใกล้จะแล้วเสร็จแล้วล่ะนะคะก็เตรียมส่งมอบกันวันที่
ครับ
หก เมษายน
ใช่ครับ
นะคะ ก็จะมีบทสัมภาษณ์ของหลวงพ่อคูณมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
ครับผม ครับผมนะฮะก็ไม่ให้เสียเวลามารับชมกันเลยครับ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พระศรีติมหาโศกใช่ไหมครับอันนี้องค์ที่เท่าไหร่แล้วครับหลวงพ่อ
นะโมตัสสะ
องค์นี้องค์นี้องค์ที่แปดสิบพอดี
ภะคะวะ
รอเสร็จเมื่อเช้านี้นี่เหลือจะแปะพิมพ์ส่วนด้านหลังก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือตกแต่งนิดหน่อยแล้วก็ข้างล่างจะขับพื้นสะอาดด้านบนก็จะสีฝ้าเนี่ย
ครับ ครับ
แปดสิบองค์นี้ก็ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพก็จะติดชื่อหมดเลยเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาก็หลังจะติดชื่อด้านหน้าเนี่ย
ครับทีนี้ก็คือให้ญาติโยมเอาชื่อชื่อชื่อมานะครับแผ่นชื่อใช่ไหมครับ
สำหรับที่ ชื่อ ใช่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 
ให้แจ้งแจ้งความประสงค์มา
หรือหรือ หรือคนไหนจะเอาชื่อมาติดก็ได้นะ
ครับ
หรือทางวัดก็ทำก็ได้นะแต่สองอย่างเลย
ครับผม
ถ้าผู้ใดไม่เอามาก็ทางวัดก็จะทำให้นะ
ครับ
ถ้าทุกท่านเอามาก็ไม่เป็นไรมาแปะนี่เลยทางด้านหน้านี่
ครับผม
เป็นดิฉันเป็นผมเป็นเจ้าภาพองค์องค์แรกพระอัญญาโกณัญญาวัปปะปริยมานะมหาสติส่วนองค์องค์ปริมาแล้วก็ตามชื่อไป ตามก็ที่มีหมายเลขอยู่หรอกนะหมายเลขอยู่ องค์ไหนองค์หนึ่งสองถึงองค์ที่แปดสิบ ถ้าว่าสะดวก ลูกหลานญาติมิตรญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพสะดวกก็ขอให้เอาชื่อมาก็ได้นะจะได้ง่ายขึ้นมาติด ติดด้านนี้เลยจะได้ง่ายขึ้น
ครับ ก็จะมีการอ่าอันนี้จะมี บอกจะประชาสัมพันธ์บอกญาติโยมอีกทีนะครับหลวงพ่อ
ได้ได้เป็นบอล
ว่าจะให้เข้ามาส่งมอบ
ใช่ใช่ใช่มามาถวาย
มาถวายไว้ที่วัด ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้เราถวายพร้อมกันก็ได้นะ
ครับ
ถ้าคงไม่พร้อมเราว่าคนมาหลายที่นะเพราะเจ้าภาพมาหลายที่แต่ไกลก็ดีไกลก็ดีคนนั้นมาก่อนถวายก่อนไป คงไม่พร้อมกันแล้วก็
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็วันที่ สามสิบพฤษภาคมวันเกิดของอาตมาหรือว่ามันจะมีพุทธาภิเษกที่นี่ด้วย เราได้มาถวายพร้อมกันดีไหมเนาะ รวมรวมรวมญาติพี่น้องเราวันใหญ่เลยเนาะ
อืม ครับผมก็ดีนะครับหลวงพ่อนะฮะได้มาถวายพร้อมกันเลย
ใช่ใช่เจริญพร ใช่ใช่
นะได้บุญใหญ่ด้วยก็ได้
ได้บุญใหญ่ร่วมกัน
ครับ
เพราะว่าการสร้างอสีติมหาสาวกนะเป็นเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร หลวงพ่อเองคิดขึ้นมาเนี่ยจะทำแบบไหนนะกว่าจะจะได้รูปมาแบบนี้นะคิดเองนะนี่คิดเองไปดูรูปแล้วก็ จะทำยังไงดีเราก็เกิดไม่ทันหรอกนะเราเป็น <laughs> ภาษาวกผู้ใหญ่เราเกิดไม่ทันแล้วก็ต้อง แล้วเห็นภาพภาพหนึ่งเนี่ยก็เลยขยายออก ขยายจากภาพเล็กขึ้นมาเป็นเป็นภาพใหญ่แล้วก็ จากขัดสมาธิเพชรเป็นขัดสมาธิธรรมดาเนี่ย
อ๋อครับผม
เลยเราก็ดัดแปลงเอา ด้วยความคิดของท่านเองเราเลยคิดว่า ถ้าทำมาก็ดูสวยดีนะก็ดูเรียบเรียบดู แต่ทุกท่าน
คือตอนนั้นมายังไม่มีศาลานะนี่หลวงพ่อทำคุมอีกแล้วศาลา
ไม่มีใช่ใช่ใช่ก็บอกบอกไว้บอกหลวงพ่อมาอยู่แบบคนตายไงแบบอยู่คนแบบคนเป็นแบบพระเป็น
ครับ
เพราะว่าอยู่แบบพระตายก็ไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่าหลวงพ่ออยู่แบบพระเป็น นะอยู่แบบพระเป็นเป็นทำอะไรเป็นนู่นเป็นนี่นะพระรามไม่เป็นไม่เป็นขึ้นมาจำไม่ได้ได้ขึ้นมาเนี่ย แล้วต่อมาไม่อยู่แค่นี้หรอกต่อไปเราติดป้ายไง
อืม ครับ
ติดไฟทุกท่านตรงนี้ที่เหลือนี่ก็ นั่งนั่งสวดมนต์ทำวัดนั่งกรรมฐานปฏิบัติธรรม สามวันสี่วันโยมมาพักได้เลยนี่ห้องน้ำใกล้ๆนี่คนแก่ก็เดินสบายไม่ต้องเดินลำบากแค่ถึงถึงห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะสถานที่ปฏิบัติธรรมเดินกรรมฐาน จะเย็นสบายแล้วก็ ขอเชิญทุกท่านเลยที่มีเวลา จำนั่งสามวันเจ็ดวันก็ สบายเลย ไม่ต้องลำบาก เงียบดีกลางคืนเงียบมากเลยเหมาะในการเดินกรรมฐานมาก แต่สวดมนต์ไหว้พระสร้างบารมีธรรมของเราเพราะว่า เราต้องหาสถานที่สงบเพราะว่า บางทีเราก็วุ่นวายที่ก็เลยหาความสงบไม่ได้เป็นทุกข์ตลอดเวลาเลย <coughs> สถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่ แห่งความพักผ่อนในทางใจของทุกๆท่าน <coughs> รอบด้านเราก็มีพระ ไม่ต้องไปกลัวผีเราอยู่กับพระ <laughs> มีทั้งองค์พระประธานองค์ สมเด็จพระมหาเจ้าตั้งหลายองค์สิบแปดองค์แล้วก็มีอติติมหาพระอรหันต์ผู้ใหญ่อีกสิบ หกแปดสิบองค์หัวไป ไม่ว่าผีไม่กล้ามาหรอก รับรองเลยว่าผีไม่หลอก คนอยู่กับพระทุกคนจะได้มีจิตใจที่เป็นพระ ตราบใดเรายังนึกนึกถึง พระที่เราสร้างเป็นเรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระสงฆ์สาวกพระยสงฆ์ด้วยเป็นสังฆานุกรรมฐานถ้านึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ข้างหลังนั่นเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นสมาธิยืนก็ได้นั่งก็ได้เดินก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิลืมตาหลับตาเป็นทุกอย่างทำงานอยู่จิตเรานึกถึงพระเป็นกรรมฐานตลอดเวลา ถ้าเราตายไปก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสวรรค์ได้สบาย เป็นสังฆานุสติกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐานได้ นี่จุดประสงค์ที่หลวงพ่อเองสร้างคือให้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน เป็นพุทธานุสติกรรมฐานด้วย ทุกคนจะได้มีกำลังใจมีบารมีเพราะว่า บางคนมีเงินแต่ว่าทำไม่ได้ ทุกคนลองพิจารณาดูได้ว่าอาศีตีมหาสาวกเนี่ยเคยเห็นที่วัดไหนบ้างที่นี่แบบนี้อันมาคิดคนแรกเลย ไม่ใช่เก่งหรอก <laughs> คือทำสมาธิมันเป็นอย่างนั้นนะความรู้สึกทำแบบนี้ ไม่ใช่จะทำตะเบตะป่านะ ทำเป็นรูปแบบที่ดี เราไม่เห็นไปเห็นที่นครนายกเขาจะมีแค่หล่อทองเหลืองใช่ไหมทองเหลืองหล่อปูนนะ
ครับ แต่นี้ก็จะมีชื่อทุกทุกองค์ใช่ไหมครับนะฮะมีพระโกธัญญะมีหลายๆองค์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีชื่อทุกคน ใช่ มีโกณัญญะจนถึงองคุลิมานจนถึงพระพ่อศรีวลีพระโมคคัลลาสายพระมหากัสสปะพระกุมารกัสสปะพระมหาโพธิตะพระศรีวลีจนถึงองคุลิมานองค์สุดท้ายองค์ที่แปดสิบ
ครับ
มีชื่อทุกทุกทุกคนเลย
ครับผม
พระสงฆ์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ไม่มีกิเลสทั้งนั้น
ครับ
ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด
เป็นเป็นเป็นพระที่พระพุทธเจ้าบวชให้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
อ่า
อาจารย์พรนี่
คือแปดสิบพระองค์นี่ล้วนแต่เป็นพระพุทธเจ้าบวชให้
ใช่ใช่ใช่บทให้มัน
เป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบวชให้
พระอรหันต์เหมือนกันใช่ใช่ใช่อาจารย์พรพระอรหันต์น่าจะมีจะมีหลายชุดแต่ว่าพระอรหันต์ชุดนี้ชุดใหญ่เลย
ครับผมครับ
ชุดแรกๆนะ
อ่า
คือไม่ไม่ใช่ตำนานเล่าขานแต่ว่ามีชีวิต
ต้นๆเลย ไม่ใช่ใช่มีเป็น
เป็นมีอยู่
อยู่
ใช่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 
ในในในพุทธกาลจริง
ในสมัยพุทธกาล
มีหลักมีการมีเกณฑ์ในในพุทธประวัติก็มีอยู่แล้วนะ
ก็แต่แต่แต่ละพระองค์นี่ท่านก็มีบทบาทแต่ละองค์ไปใช่ไหมครับ
ใช่คือบทบาทที่พระอัญญาโกณฑัญญะท่านก็อธิษฐานจิตมาตั้งแต่ชาติปางก่อนว่า บำเพ็ญบารมีมาขอให้ได้เป็นศาสดาพระองค์แรก
ครับผมนะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ของหลวงพ่อนะฮะก็มาให้รับชมกันเพราะว่าพระศรีติ มหาสาวกเนี่ยวันที่หกนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ส่งมอบพร้อมกันแล้วก็เชิญร่วมทุกท่านนะฮะเชิญทุกท่านมาร่วมงานบุญกันครับนะฮะก็มาร่วมฝังเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ เอ่อ วางศิลาฤกษ์
วางศิลาฤกษ์นะครับผม
ค่ะ แล้วก็จะเป็นการลงเสาเข็ม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะก็เรียนเชิญ
ก็ ค่ะ แล้วก็ฝากวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะคะ ตอนนี้มีขุนแผนอย่างที่เราแจ้งไปก็สนใจลองโทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ มีเรียกได้ว่าใกล้จะหมดแล้วในในบางเนื้อ
ชุดกรรมการนี่เหลือสี่สิบชุดแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับนะฮะอะไรไงก็ลองโทรสอบถามดูนะฮะ
ค่ะ
ว่าชุดไหนยังเหลือมั่งนะฮะสำหรับพระผงหรือว่ามวลสารของของหลวงพ่อคูณเนี่ยถือว่าโดดเด่นมาก
ค่ะ
นะครับเป็นว่านดอกทองนะครับนะฮะ
อืมค่ะ
พญาดอกทองนะฮะเป็น
ค่ะ
เนื้อออกอมเหลืองเพราะเนื้อว่านเนี่ยจะเป็นสีเหลือง
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็จะมีทั้งขมิ้นชันมีทั้งโอ้โหเนื้อว่านเยอะ
มีส่วนผสมหลายอย่าง
หลายอย่างนะฮะเกสรร้อยแปดนะครับผมวันนี้ลองโทรสอบถามกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายรายการนะฮะก็ขอฝากไว้นะฮะ อีกหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะของหลวงปู่เร็ว
มีแค่ร้อยองค์เท่านั้นนะครับ นะครับผมว่าน่าจะเป็นนำเลิกด้วยนะ
ค่ะ
จำไม่ได้แล้วนะฮะนานแล้ว
ไม่แน่ใจเพราะว่าคือวัตถุมงคลค่อนข้างเก่า
ครับ ใช่ครับ
นะคะ ก็เรียกโอ้โหจะจะสี่ปีแล้วเนาะ
ถ้านำเลิกก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ
อืมค่ะ
นะฮะเพราะนำเลิกนี่ก็ราคาก็ไปขยับไปแล้วนะฮะลองพูดเร็วลองเสิร์ชเข้าไปดูนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
นะครับผมถ้าก้นอุดเทียนชัยเนี่ยผมต้องลองสอบถามคณะกรรมการแล้วน่าจะเป็นนำเลิกนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะสอบถามรายละเอียดมาให้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะทันไหมเนี่ย
ใช่ครับแต่ทันมาให้มีแค่ร้อยองค์นั้น
เพราะว่ามีแค่ หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะคะ
นะครับสององค์ห้าร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมนะฮะคือพลาดไม่ได้แล้วหมดแล้วก็หมดเลยไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าคุณผู้ชมเช่าบูชาองค์เดียวก็ สามร้อย บาทนะคะ
ครับผม
หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนรับ สอง องค์เนี่ย ในราคาพิเศษเลยคือ ห้าร้อย
ครับผมนะฮะ
นะคะ สนใจลองโทรสอบถามรายละเอียดนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ครับผมนะฮะยังไงก็ฝากไว้เลยนะฮะสำหรับพระคุณวรปัญโยนะครับและพระกิ่งของหลวงปู่เร็วกิ่งรวยเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับกิ่งรวยเร็วน่าจะเป็นยุคต้นๆนะฮะก่อนอ่า รุ่นแรกนี่จะเป็นกิ่งสมิงเหล็ก
ใช่ค่ะ รุ่นสารพัดดี
กิ่งสมิงเหล็กนี่องค์เล็กนะฮะนะฮะองค์
ค่ะ
องค์นี้องค์ใหญ่ถือว่าเป็นกิ่งรุ่นแรก
เป็น อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นรุ่นแรก
กิ่งสมิงเหล็กองค์เล็กนี่จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับพระชัยวัฒน์ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ครับ นะฮะดังนั้นชุดนี้รีบเก็บนะครับคุณผู้ชมนะฮะก่อนที่หมดหมดแล้วจะพลาดโอกาสนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยผมว่าผมเปิดผิดราคา
ค่ะ เพราะเราไม่แน่ใจว่า
น่าน่าน่าจะผิดราคาเพราะว่าน่าจะแพงกว่านี้นะฮะแต่ผมไม่รู้ราคานะฮะยังไงพี่ใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook หรือพี่อะไรนะฮะผมขออภัยนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมก็ถือว่าเราเปิดแล้วบอกไปแล้วแฟนรายการไปแล้วก็ราคานั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะครับสององค์ห้าร้อยบาทนะครับวันนี้เวลาหมดบทเวลานะครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับ
ค่ะ ค่ะ ยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นอนหลับฝันดีเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ